มื้อนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 68 เวลา 17 นาฬิกา 4 นาที แบตลิเธียมฟอสเฟต 48 โวลต์ 15S ความจุก็ประมาณ 100 แอมป์ ที่ทดลองจ่ายโหลดเมื่อวานนี้ จ่ายออกทั้งเบิด 100 แอมป์ DC ที่ 48 โวลต์ ก็คิดเป็นวัตต์ก็ประมาณ 5,000 วัตต์ แต่ว่าใช้ออกฝั่ง AC ได้ 4,200 วัตต์ ถ้าเบิ่งจากมิเตอร์รวมฝั่ง AC บาดนี้มาเบิ่งแผง อันนี้คือ MPPT ที่ใช้ชาร์จ ใช้แผง 400 วัตต์ สี่แผงในการชาร์จมื้อนี้ แดดดีตั้งแต่เช้าเลย ต่ออนุกรมสอง แล้วก็ขนานเป็นสองชุดมาเข้า MPPT ตัวนี้ วัตต์รวมเบิดมื้อได้อยู่ 4,793 วัตต์ นี่ก็คือของมื้อนี้ ที่มันผลิตได้มื้อนี้ แต่ว่าแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ 50.26 โวลต์ ก็คือบ่ทันเต็ม มื้อหนึ่งบ่ทันเต็ม ถ้าใช้ออกเบิด เพราะว่าตั้งค่าเต็มไว้ที่ 51.2 ตอนนี้มันได้แค่ 50.2 โวลต์ ก็คือบ่เต็ม วัตต์รวมได้ 4,794 วัตต์ ก็คือบ่ทันเต็ม กรณีที่เฮาใช้จนเบิด แล้วก็ชาร์จมื้อหนึ่งจากแผง 400 วัตต์ สี่แผงนี่บ่ทันเต็ม ก็แสดงว่าที่เฮาจ่ายออกเมื่อวาน 5,000 วัตต์ ถ้าเป็นกระแสก็ประมาณได้ 100 แอมป์ความจุ บาดมันเติมเข้า 4,700 นี่บ่ทันเต็ม ก็แสดงว่าปล่อยได้ 5,000 วัตต์จริง แบตเตอรี่เก่าหน่วยนี้ โอเค